สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำมาอัปเดตน้องยูกิในช่วงของสงกรานต์ก็บ่มีเวลาปานใดเนาะพี่น้องโอ้ยสงกรานต์ก็เล่นสงกรานต์แน่มื้อนี้ก็เลยมาอัปเดตน้องยูกิในวันสุดท้ายวันที่15ที่จะถึงนี้น้องยูกิเล่นอยู่กรุงเทพรัชดาส่งท้ายสงกรานต์ในวันที่15แล้วก็ มีการสัมภาษณ์นะครับมื้อนี้ช่องไทยรัฐทีวีก็ได้มาสัมภาษณ์น้องยูกิเป็นการส่วนตัวสัมภาษณ์ประเด็นไหลเรื่องใดนั้นรอนะครับรอชมทางช่องไทยรัฐทีวีรับรองว่าอาจจะเป็นคำถาม ในช่วงของการที่ออกมารับงานเป็นศิลปินเดี่ยวนะครับมีแนวทางการ ทำงานแบบใดรูปแบบของการโชว์การแสดงเป็นแบบใดนะครับแต่ว่าเมื่อคืน นะครับแอดมินก็เลยสิหยิบบรรยากาศการเล่นคอนเสิร์ตในมื้อคืนวันที่14คืนวันที่14มาฝากแฟนคลับให้ได้เบิ่งให้ได้ชมกันครับ
มาดาทำรุสมอจ้า เลยที่เราได้เอ่ยมีคนสนใจแต่ไม่ไหวก็วัดก็วนบนใจจริงเนาะแต่เฮาเป็นแม่หางน้อยบอกกดไอ้ซอยกลางบอกก็เลยที่ตักสิโนบอกคอยมาใจโอ้ยในตัวเองแม่ห้างจากเฮาจึงได้แต่ความสงสารตัวเองที่มันจงจักเจ้าแจอย่าแต่บ่จริงบ่จริงอย่าแต่บ่น้องบ่เฮงอย่าถูกลมเฮงเพราะเป็นแม่ห้างอย่าพี่บ่จริงบ่จังบ่เล่นบ่บังนะคำประพันธ์แม่ห้างจะคอยจึงได้แต่งอยได้บ้าง โอ้นางที่ไอมาจะตาแม่มันละกี่เปอร์เซ็นต์น้องแม่ห้างน้องบ่ได้เป็นคนเดียวยันไอบ่เลี้ยวกะตาน้อยที่บ่มาจะจอยแล้วถ้าบ่จริงต่างยันไอตกแม่ห้างให้ตกข้าบ่มาข้ามลักเอ่ยประวัตินางเคยบอกเลยค่ะ ใจต้องการแค่ใจอีหลีอีหลออาบอกสินออย่าอมพนังอย่าทำสมนังก็เคยก็เลยนะเดือชนิดแก่เสือวกันขันขาดประสบการณ์นอกจากสิสอนทุกบอกทุกตาสิบอกขั้นตอนวิธีก็นอนดอกฟ้าอยากลองอยากเล่นอยากรอก็ขอไปเป็นคู่ซักก็ขอกับค่อยนี่ละเพราะว่าเรามีคนต้องคนเดียวก็มาตีว่าหาว่าเหี่ยวมาเล่นปักเดียวนะตากันมาแม่พอคนมาเล่นบักสูตรทิ้งกัน โอ้นาอันแม่ห้าง นั่นละพานลงมาโดนเด้อคนนี้เป็นโสดมาและปีของเดียวเดียวมีบ้างเงินทางมาขอแฟนมาลักกันรูปหล่อทันได้ออกได้ออกได้ออกออกออกทันได้ออกได้ออกได้ออกออกออกทันได้ออกจะตักเป็นนักคนหาก็แค่และสักแน่ ที่มาเอาแนวกลับไปหา อยากลงอยากพึ่งอยากรอก็ขอไปเป็นคู่ซักก็ขอกับเธอนี่ละเพราะว่าเรามีคนโตคนเดียวมาแบบนี้มาหามาเหี่ยวมาเล่นบางเหี่ยวตากันมาแม่พ่อคุณมาเล่นตั้งสูตรกินกา โอนาอันเป็นทางว่านั่นละข้างลงมาโดนน้ำคนที่เป็นโซนมาไล่ปีหกเดียวจะเลี้ยวนี้มาคณะเดินทางมาขอแฟนมาลำนะรูปรออาคันได้ออกได้ออกได้ออกออกออกคันได้ออกได้ออกได้ออกออกออกหน้าเวที อาคันได้ออกได้ออกได้ออกออกออกคันได้ออก
นี่มาแล้วมาแล้ว
เดาเดาเดา โอ้ มาแรกก็มูเถอะใหญ่เจ้า
ตัวตึงอุบล
ตัวตึงอุบลอีกแล้ว อาสู่เขาอย่าสู่เขาอาคันได้ออกจะตั้งเป็นดับเบิลหากับพ่อแค่และสันแหล คันได้ออกจะตั้งเป็นดับเบิลหากับพ่อแค่และสันแหลที่มาเอาแนวกับในห้างเถิดนา